สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่ที่รักของผม ตอนที่ 24 ถึง 25 เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่นายเอกเขาโดนทำร้าย แล้วพระเอกก็มาช่วยนายเอก และเขาก็ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเขาก็ไปโรงพยาบาล ส่วนนายเอกเขากลับมาทำแผลเสร็จแล้ว เขาก็เข้านอน แล้วพระเอกเขาก็กลับมา แล้วเขาก็มาบอกนายเอกว่า อยากให้นายเอกขอบคุณที่เขามาช่วยนายเอก นายเอกก็บอกว่าเขาจะไม่ขอบคุณ เพราะว่าพระเอกก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน หลังจากนี้ต่อไปให้พระเอกอย่าได้ทำอะไรที่มันสิ้นคิดแบบนั้นอีกนะ แล้วพระเอกเขาก็จูบนายเอก สิ่งที่ผมรับรู้ได้ หลังจากผ่านวันอันแสนยากลำบากแบบนั้นมาได้ นั่นคือการที่ผมสนใจดีแลนมากกว่าที่คิดไว้ เวลานั้นนายเอกเขาก็เห็นว่าใบหน้าของพระเอกเต็มไปด้วยเลือด แล้วเขาก็เห็นหน้าของผู้ชายคนนั้น คนที่ทำร้ายเขา เห็นว่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือด และผู้ชายคนนั้นพูดกับนายเอกว่า สุดท้ายแล้วแกมีสิทธิ์อะไรที่จะมีความสุขด้วยงั้นเหรอ คนที่เลือกอยู่ข้างตัวแก สุดท้ายเขาก็ถูกทำร้ายกันทั้งหมดเลยนะสิ เพราะการกระทำอันสิ้นคิดของแก มักจะทำร้ายความสัมพันธ์ของแกมาตลอดอยู่แล้ว แล้วนายเอกก็นึกถึงตอนที่เขาอยู่กับกันเนอร์ พวกเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่สุดท้ายกันเนอร์ก็ทิ้งเขาไป แล้วนายเอกเขาก็ตื่นขึ้นมา ฮะ นี่ผมฝันไปงั้นเหรอ เวลานั้นเขาก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ พอเขามองลงมาก็เห็นว่าเป็นพระเอก พระเอกถามนายเอกว่านายเอกตื่นแล้วเหรอ เพราะว่าเขาเห็นว่านายเอกละเมอไม่อยู่ มันดูน่ารักจนเขาปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ เมื่อวันนี้คุณดูกล้ามาก ผมเลยได้แต่นอนมองดูคุณเฉยๆ วันนี้ไทโอก็ลองเป็นฝ่ายอดทนเอานะ แล้วพระเอกเขาก็ช่วยนายเอกจนเสร็จ แล้วเขาก็ถามนายเอกว่าตกลงว่านายเอกนอนหลับสบายดีไหม พอเห็นท่าทางของพระเอกอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็คิดว่าผมรู้สึกได้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ เขาเคยทำกับใครมามากมายขนาดไหน เขาถึงได้ทำเก่งขนาดนี้ แล้วเขาก็บอกพระเอกว่าใช่แล้วเขานอนหลับสบายดี ถ้าพระเอกทำเสร็จแล้วก็ช่วยถอยออกไป เพราะว่าเขามีธุระที่ต้องทำต่อ หลังจากนั้นเขาก็มาทำงานของเขาต่อ พระเอกเลยถามนายเอกว่าผู้ชายที่ทำร้ายนายเอกเมื่อวานนี้จะเป็นยังไงต่องั้นเหรอ นายเอกเลยพูดว่าถ้าผู้ชายคนนั้นรักษาตัวเสร็จแล้วตำรวจก็จะเริ่มสอบสวนเขาทันที วิดีโอในที่เกิดเหตุก็ได้ถูกบันทึกมาใช้เป็นหลักฐาน และส่งต่อมายังทางสำนักงานของพวกเขา และอีกไม่นานนายเอกก็จะต้องไปให้ปากคำกับตำรวจด้วย ผู้ชายคนนั้นน่าจะติดคุกอีกรอบ ด้วยข้อหาที่หนักขึ้น โดยไม่ต้องโต้เถียงอะไรกันมากมาย ส่วนทนายของพระเอกนั้นทางเราได้รับหน้าที่ดูแลให้ แล้วพระเอกก็ถามนายเอกว่า ดูจากที่คุยกันเมื่อวานนี้ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นจะรู้จักนายเอก นายเอกเลยพูดว่า พอดีว่าพวกเขาเคยเกี่ยวข้องกันทางการฟ้องร้องน่ะ ฮะ การฟ้องร้องเหรอ หมายถึงความแค้นใช่ไหม แล้วนายเอกก็พูดว่าเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยว่าความให้กับภรรยาของผู้ชายคนนั้น ภรรยาของเขาร้องขอมาหลายอย่าง เช่นเรื่องฟ้องหย่า และขอให้ศาลออกคำสั่งห้ามเข้าใกล้ ถึงแม้ว่าลูกความของผมอยากจะถอนฟ้องกลางคัน แต่ผมก็ห้ามเธอเอาไว้ เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่คนมีสภาพจิตใจไม่มั่นคง จะสามารถเลี้ยงดูบุตรของตัวเองได้ตามปกตินะสิ คนแบบนั้นไม่เปลี่ยนไปง่ายๆหรอก การไม่เก็บไว้ข้างตัวย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอยู่แล้ว แล้วพระเอกก็พูดว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นแบบนั้นเพราะเขาป่วยทางจิตอย่างเดียว มันก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะหายดีไม่ใช่เหรอ นายเอกเลยพูดว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้นละมั้ง บางคนก็คงจะเอาชนะและผ่านมันไปได้ด้วยกันได้ด้วยความรัก แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่เลือกแบบนั้น ถึงยังไงผมก็คิดจะเล่นงาน เอาให้มันเน่าตายคาคุกไปอีกนานเลยแหละ คุณก็ไม่ต้องคิดมากนะ หลังจากนั้นนายเอกก็ออกไปทำงาน ตัดภาพมาที่สำนักงานตอนนั้นเอมเบอร์เขาพูดกับทุกคนว่า ทุกคนรู้เรื่องของนายเอกแล้วใช่ไหม ก่อนอื่นเขาต้องมอบหมายงานเล็กๆน้อยๆให้กับเดลิกจัดการแล้วกัน ส่วนเฮนริกก็ไปเตรียมตัวว่าความด้วยล่ะ เราจะต้องสืบก่อนว่าใครเป็นอัยการ แต่ยังไงเขาก็น่าจะโดนโทษสถานหนักแน่ๆอยู่แล้ว ดูจากนิสัยของนายเอกแล้ว เขาไม่น่าจะยอมให้โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ ไอ้เวรนั้นมันรู้ที่อยู่ของไทโอได้ยังไงกัน ถึงได้ตามไปหาถึงที่ แต่ฉันก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วล่ะ พอดีที่เวลานั้นเพื่อนของนายเอกก็เดินเข้ามา และบอกว่ามันไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่านายเอกเข้ามาที่สำนักงานแล้ว พอพวกเขาทั้งคู่หันไปก็เห็นว่าเป็นนายเอกจริงๆ ฮะ อะไรของหมอนั่นอีกละเนี่ย นายเอกเขาเข้ามาที่สำนักงานเพื่อหาเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ทำร้ายเขาเมื่อวานนี้ แต่เขามองดูทั้งหมดแล้ว เห็นว่ามีบางอย่างขาดหายไป เขาเลยถามพนักงานว่าเอกสารทั้งหมดมีแค่นี้จริงๆงั้นเหรอ ใช่แล้วเอกสารที่เกี่ยวข้องในห้องเก็บเอกสารของทางฝั่งเรามีทั้งหมดเท่านี้แหละ แล้วเวลานั้นเฮนริกกับเอมเบอร์ก็เดินเข้ามาหานายเอก เฮนริกก็พูดกับนายเอกว่า ตอนนี้นายเอกควรจะพักผ่อนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ ถ้านายเอกทำแบบนั้นก็จะเอาผิดกับผู้ชายคนนั้นให้หนักกว่านี้ได้ เอมเบอร์ถามนายเอกว่านายเอกกำลังหาอะไร เอกสารคดีตอนนั้นก็อยู่ในห้องเก็บเอกสารเหล่านี้ทั้งหมด นายเอกเขาพูดว่ายังมีเอกสารอีกหลายอย่างที่ไม่ได้อยู่ที่นั่น มันไม่มีเอกสารวินิจฉัยของแพทย์ กับคำบันทึกให้การของมาดามโดโรธีนะสิ แล้วเอมเบอร์ก็พูดว่ามันก็คงจะอยู่ในบ้านของนายเอกนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนนายเอกเคยเอาเอกสารไปไว้ที่บ้านนี่นา เพราะหลังจากที่แฟนเก่าของนายเอกขโมยเอกสารหลักฐานหนีไปแล้ว เขาถึงได้สั่งให้เก็บเอกสารไว้ที่สำนักงานเท่านั้นไงล่ะ พอได้ยินเอมเบอร์พูดอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็คิดว่า ตอนนั้นที่บ้านของผมงั้นเหรอ นี่มันชักจะวุ่นวายไปกันใหญ่แล้วสิ พอนายเอกคิดว่าถ้ากลับไปหาเอกสารก็อาจจะเจอกันเนอร์แน่ เลยทำให้เขาปวดหัวสุดๆ หลังจากนั้นเฮนริกก็มาส่งนายเอก พอมาถึงที่หน้าบ้านของนายเอก เขาก็พูดว่าที่นี่เองเหรอบ้านของไทโอ เล็กกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะเนี่ย ไฟก็เปิดอยู่ด้วย น่าจะมีใครอยู่ข้างในนะ แล้วนายเอกก็พูดกับเฮนริกว่าขอบใจที่เฮนริกมาส่งนะ เขาจะไปหาเอกสารเองให้เฮนริกกลับไปได้แล้ว เฮนริกก็พูดว่าในเมื่อเขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวเขาจะไปช่วยนายเอกหาเอกสารอีกแรงนะ แต่นายเอกก็พูดว่าไม่เป็นไร ให้เฮนริกกลับไปได้แล้ว เอาไว้จันทร์หน้าค่อยเจอกันที่สำนักงานนะ เขาขึ้นไปที่ชั้นบน กลิ่นที่คุ้นเคย เสียงของฮีตเตอร์ที่คุ้นหู เปิดประตูทิ้งไว้ซะด้วย ทำอย่างกับว่ารอให้ผมกลับมาไม่มีผิด แล้วนายเอกเขาก็เดินเข้ามา พอกันเนอร์เห็นนายเอก เขาก็พูดว่าก็นึกๆอยู่แล้วว่าเผลอแป๊บเดียวนายเอกเปลี่ยนรสนิยมไปแล้วหรือเปล่า แต่แค่ดูแวบเดียวก็รู้เลยว่าไอ้หมอนั่นเป็นชายแท้ไม่ใช่เหรอ ไม่เจอกันนานเลยนะไทโอ ที่ผ่านมานายคงสบายดีสินะ แต่นายเอกก็ไม่พูดอะไรเอาแต่จ้องมองหน้าเขาด้วยความโมโห แล้วกันเนอร์ก็เดินเข้ามาหานายเอก และถามว่านายเอกไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาของนายเอกถึงเละเทะแบบนี้ แต่นายเอกก็ยังไม่ตอบ ตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนั้นเขาเอาแต่นึกถึงเมื่อคืนนี้ ตอนที่เขาเห็นนายเอกละเมอ ตอนนั้นเขานั่งอยู่ข้างเตียงของนายเอกทำไมถึงนอนละเมอแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ลูกหมาสักหน่อย การเข้าไปลวนลามคนที่กำลังหลับอยู่ มันก็ออกจะไร้จิตสำนึกไปหน่อยนะ แล้วเวลานั้นนายเอกเขาก็ละเมอและพูดชื่อของกันเนอร์ออกมา เขาพูดถึงกันเนอร์ซ้ำๆทำให้พระเอกแปลกใจมาก และตอนนั้นหมอก็พูดกับพระเอกว่า พระเอกคิดอะไรอยู่ทำไมถึงน่าเครียดขนาดนั้น เห็นโคลีนเขาดูเครียดๆเพราะกลัวว่าเหตุทำร้ายร่างกายเมื่อคืนนี้อาจจะฝังใจนายน่ะ แต่นายกลับดูไม่เหมือนคนที่เพิ่งเจอกับคนร้ายที่น่ากลัวน่ากลัวมาเลยนะ นายกลับดูเหมือนมีปัญหาเรื่องอื่นซะมากกว่า นายพร้อมที่จะเข้ารับการรักษาอีกครั้งแล้วงั้นเหรอ พระเอกเขาเลยพูดกับหมอว่า เปล่าสักหน่อย ก็อย่างที่พูดมาผมยอมมาที่นี่ เพราะโคลีนบังคับมาต่างหากล่ะ ผมแค่นั่งข้ามเวลาไปสักพักเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ให้พระเอกตามสบายเลย แล้วพระเอกเขาก็ถามหมอขึ้นมาว่า จิตแพทย์คงเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับความฝันด้วยใช่ไหม ถ้านอนหลับไปแล้วฝันจนเรียกชื่อใครสักคน ด้วยท่าทางที่ดูเหนื่อยหอบ นั่นหมายความว่ายังไงเหรอ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว หมอคนนั้นเขาก็คิดว่าฝันงั้นเหรอ หมายถึงคู่นอนคนนั้นหรือเปล่านะ แล้วหมอก็พูดขึ้นมาว่า ไม่รู้สิ ฉันไม่ใช่นักทำนายฝันสักหน่อย ถ้าจะเอาความคิดส่วนตัวของฉันละก็ ปกติแล้วก็มักจะเป็นการเรียกชื่อของคนรัก หรือตรงกันข้าม ก็จะเป็นคนที่ทำให้รู้สึกทรมานจนไม่อยากเจอหน้า ไม่ว่าจะเป็นทางไหนคนคนนั้นก็คงจะเป็นคนที่จำได้อย่างแม่นยำจนลืมไม่ลง และโผล่มาในความฝันได้เลยนะสิ พอได้ยินหมอพูดอย่างนี้แล้วพระเอกเขาก็เงียบไป ตัดภาพมาที่กันเนอร์และนายเอก ตอนนั้นกันเนอร์เขาพูดกับนายเอกว่าเขาถามนายเอกอยู่น่ะว่าทำไมหน้าตาของนายเอกถึงได้เละเทะแบบนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่านายเอกจะร้องไห้มาด้วยนิดหน่อยหรือเปล่า แต่นายเอกเขาก็ไม่ตอบกันเนอร์และบอกให้กันเนอร์ถอยไป เขาไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งระบายความในใจกับกันเนอร์หรอกนะ เพราะการได้เจอนายมันไม่ได้มีความหมายที่งดงามสำหรับผมเลยสักนิด พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แล้วกันเนอร์เลยถามนายเอกว่า ถ้าอย่างนั้นมันมีความหมายแบบไหนกันล่ะ นายเอกเลยพูดว่ามันจะไปมีความหมายอะไรได้ยังไงล่ะ ในความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน มันก็ย่อมไม่มีความหมายอะไรต่อกันอยู่แล้วล่ะ แล้วกันเนอร์เลยพูดว่าทั้งคำถามที่ว่านายเอกสบายดีไหมร้องไห้มาหรือเปล่า นายเอกก็ไม่ยอมตอบ แต่คำพูดที่นายเอกพูดมาแต่ละอย่างนั้นน่าฟังทั้งนั้นเลยนะ นอกจากผมแล้วนายยังมีคนอื่นให้เป็นห่วงเป็นใยอีกงั้นเหรอ ถ้ามีคนอื่นที่ทำให้นายร้องไห้ได้นอกจากผมอีกแล้วก็ ผมคงจะหัวเสียน่าดูเลยนะ แล้วเขาก็เข้ามาโอบกอดนายเอกจากข้างหลัง นายเอกเขาก็พูดว่าไอ้บ้าเอ้ยเก็บของของนายแล้วออกไปเถอะ ตอนนี้ผมจะขายบ้านหลังนี้แล้ว กันเนอร์เลยพูดกับนายเอกว่าจะขายที่นี่นี่นะ นายจะขายให้ใครกัน กรีนเฮาส์ที่นายต้องการมันขนาดนั้น ก็ยังซื้อไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่า แล้วนายเอกก็พูดว่าใช่แล้ว ผมหาบ้านใหม่ได้แล้ว ต่อจากนี้ไปผมไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีก พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แล้วกันเนอร์เขาก็ได้แต่หัวเราะออกมา ทีนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะ แล้วเขาก็จับมือของนายเอกเอาไว้ นายเอกก็สั่งให้เขาปล่อยนายเอก ปล่อยผมนะ จู่ๆจะทำบ้าอะไรของนายน่ะ แล้วกันเนอร์ก็พูดว่าผมต่างหากที่ควรจะถามนายกลับน่ะ หรือว่านายขายตัวกินงั้นเหรอ เป็นทนายความก็ไม่ใช่ว่าหาเงินได้น้อยสักหน่อยนี่นา แล้วเขาก็บังคับจูบนายเอก นายเอกก็ไล่เขาบอกให้เขาออกไปไกลๆ ผมบอกว่าให้ไสหัวออกไปไง เราเลิกกันไปแล้วนายยังจะ แต่กันเนอร์เขาก็ไม่ปล่อย แล้วนายเอกเขาก็กัดริมฝีปากของกันเนอร์จนมีเลือดไหลออกมา กันเนอร์ถึงยอมปล่อยนายเอก นายเอกเขาพูดว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมาทำเรื่องแบบนี้กับกันเนอร์หรอกนะ เขาต้องหาเอกสารแล้วก็จะกลับ แต่กันเนอร์เขาก็ยังเข้ามาบังคับจูบนายเอก ว้าว น่าสนุกดีนะ ได้โดนตัวกันแบบนี้ทำเอามีอารมณ์เลยนะเทโอ คุณเห็นนี่ใช่ไหม นายเอกเขาพูดว่า ผมสามารถต่อยคุณจนตายได้เลยนะ ถอยออกไปซะทำตัวน่าขยะแขยงชะมัดเลย นายต่อยผมไม่ลงด้วยซ้ำเทโอ นายเอกเขาก็พูดว่า ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัดภาพมาที่เฮนริก ตอนนั้นเอมเบอร์โทรเข้ามาหาเขา เขาบอกเอมเบอร์ว่าคงต้องไปหาอีกที หลังจากผ่านช่วงสุดสัปดาห์ไปแล้วน่ะ เขาเองก็เพิ่งจะไปบ้านของนายเอกเป็นครั้งแรก แต่ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในหรอกนะ นายเอกบอกว่าจะลองค้นหาเอกสารดู เดี๋ยวเขาก็คงจะติดต่อมาเองนั่นแหละ เอมเบอร์ก็ถามเขาว่านายเอกไปคนเดียวไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาเลยพูดว่าเขาก็ไม่รู้สิ น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะ เพราะว่านายเอกก็แค่กลับเข้าบ้านไปนี่นา ตัดภาพมาที่นายเอก ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาต้องกลับไป เขาต้องกลับบ้านได้แล้ว เขานึกถึงตอนเช้านี้ก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน ตอนนั้นพระเอกพูดกับเขาว่า เขาอยากรู้ว่าเย็นนี้นายเอกว่างไหม เขามีเรื่องอยากจะคุยกับนายเอกด้วยหน่อย นายเอกเขาก็หันมาถามหยอกล้อพระเอกว่า คงไม่ได้จะสารภาพรักหรอกใช่ไหม พระเอกก็พูดว่าถ้าผมจะสารภาพรักจริง ๆ แล้วนายเอกจะทำยังไง ไม่รู้สิ เดิมทีคุณก็ดูเหมือน ไม่ได้คิดจะสารภาพรักผมอยู่แล้ว ผมคงคิดอะไรไปเรื่อยเองละมั้ง เอาเป็นว่าผมเข้าใจแล้ว ตามที่ว่ามาเลย ผมจะกลับบ้านภายใน3 ทุ่มนะทำตัวดีๆแล้วผมเงียบๆแล้วกันล่ะ เวลานี้พระเอกเขาก็นั่งรอนายเอกอยู่ที่บ้าน เขาพยายามติดต่อหานายเอก แต่นายเอกก็ไม่รับสาย ไม่ยอมรับสายเลย นี่เขายุ่งมากเลยเหรอ ถึงจะแอบคิดมากว่า เขาจะตอบกลับมาว่ายังไง แต่ก็นะ อยากเจอเขาเร็วๆจัง ขณะที่พระเอกเขารอนายเอกกลับมา มีบางอย่างที่จะพูดคุยกับนายเอกนั้น และแล้วมันก็ได้จบลงนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกจะสารภาพรักนายเอกจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าพวกเขาทั้งคู่จะมีอะไรกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ